ครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูพลอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ เรา ยังคงอยู่ในเรื่องของจำนวนนับที่ไม่เกิน 1,000 ครั้งที่แล้วคุณครูนะครับ ได้มาสอนนักเรียนในเรื่องของวิธีการ นับทีละ 2 4 6 8 10 นะครับ นับทีละ 2 ทีละ 5 ทีละ 10 นะครับ คราวนี้ นะครับจะเป็นการนับ จำนวนนับตั้งแต่ 0 ถึง 999 นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะ ไม่ยากเลยนะครับ คุณครูบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับเรามาดูกัน ตอนนี้นะครับนักเรียน นะครับจะต้อง รู้แล้วว่า เลข เนี่ยครับนักเรียนเห็นช่องนี้ไหมเอ่ย ช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยครับ เขากำหนดให้เป็นหลักร้อยนะครับ ส่วนช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆหนึ่งเป็นแถวเป็นรูปไม้ไอติมเห็นไหมไม้ไอติม เราจะกำหนดให้เป็นหลักสิบและจุดๆก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะครับ วิธีการดูนะครับนักเรียน เราจะเรียงตั้งแต่ ขวามาซ้ายนะครับคุณครูผิดเอาใหม่ เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ซ้ายคือจำนวนที่มีหลักมากที่สุดก็คือหลักร้อยนี่เองนี่หลักร้อยหลักร้อยเห็นไหมครับ หลักร้อยมี2อันก็คือ200เหมือน10เมื่อกี้เลยเหมือน10ในคลิปที่แล้วเลยนะครับ เห็นไหมเรานับ1 2 2อะไร2อยู่ในหลักร้อยก็คือ200หลัก10มีกี่อันนับ1 2 3 4หลัก10มี4อันก็ใส่เลข4ในคำว่าหลัก10หลักหน่วยมีกี่อันนับ1 2 3 4 5หลักหน่วยมี5อันนะครับ นักเรียนก็ใส่ เลข5ลงไป เพราะฉะนั้นจำนวนนับในข้อนี้จึงเท่ากับ245นั่นเองนะครับเห็นไหมเอ่ยเราจะต้องหัดเขียนเป็นเลขอาราบิกเลขไทยและตัวหนังสือด้วยนะครับ ต่อมาคืออะไร คือแบบฝึกหัดต่อไปนั่นเองนะครับให้นักเรียนได้ดูเห็นไหมเห็นไหม1 2อยู่ในหลักร้อยจึงเป็น200หลักสิบมีกี่อัน1 2 3ใส่เลข3อ้าวแล้วหลักหน่วยไม่มีคืออะไรครับคุณครูถ้าหลักไหนไม่มีให้ใส่เลข0นั่นเองนะครับ เรามาดูค่าของเลขโดดในแต่ละหลักกัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะครับ เรามาดูกันเลขโดดคืออะไร เลขโดดคืออะไร เห็นไหมครับนักเรียน เขียนแสดงจำนวนนับด้วยตัวเลข 143 เขียนตัวเลขตามหลักได้ดังนี้ เห็นไหม 101 อยู่ในหลักร้อย 4 อยู่ในหลักสิบ และ 3 อยู่ในหลักหน่วย จึงเป็น 143 นั่นเอง เรามาดูข้อล่างกันนะครับ ข้อล่างมีทั้งหมดกี่อัน คุณครูบอกว่าสี่เหลี่ยมใหญ่คือ แทนจำนวนของหลักร้อยนะครับ แสดงของหลักร้อยก็คือมี 2 อันก็คือ 200 กับอีก 30 แล้วหลักหน่วยเป็น 0 นั่นเองนะครับ เรามาดูข้อนี้กัน มันคืออะไร เห็นไหมที่คุณครูเคยบอกว่าถ้าหลักไหนไม่มีเราจะต้องใส่เลข 0 ลงไปนั่นเอง เห็นไหมครับ อันนี้มีหลักร้อยใช่ไหมมี 1 อัน 2 อัน 3 อันก็คือ 300 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีหลักหน่วยอยู่ 1 2 3 4 5 ก็คือหลักหน่วยมี 5 เวลาเราเติม 300 แล้วก็ใส่หลักสิบคือเลข 0 แล้วก็หลักหน่วยคือ 5 อ่านรวมกันคือ 305 นะครับ เรามาดูกันจำนวน 100 ถึง 99 เป็นจำนวน 3 หลัก มีเลขโดด 3 ตัว เลขโดดตัวขวาสุดแสดงจำนวนในหลักหน่วย เลขโดดตัวอยู่ถัดมาแสดง จำนวนในหลักสิบและเลขโดดที่อยู่ถัดมาทางซ้ายมือนะครับ ของหลักสิบก็แสดงจำนวนในหลักร้อยนะครับ 0 ใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนนับนั่นเองนะครับ เรามาดูค่าของเลขโดดในแต่ละหลักกัน เห็นไหมครับ นี่คือค่าของเลขโดดนั่นเอง เห็นไหมเอ่ย เลข 3 นะครับ เป็นเลขโดดในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 เลข 4 เป็นหลักโดด เป็นเลขโดด คุณครูพูดผิด เป็นเลขโดดในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 และเลข 1 เห็นไหมลูก เลข 1 อยู่ทางซ้ายมือสุดเลย เป็นเลขโดดนะครับ ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 นั่นเอง เห็นไหมเอ่ย ง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับ นักเรียนทุกคนฝึกฝนกันนะ สู้ๆ